ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่ huahin เย้ ทริปนี้มากันกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาหกคนไปไหนก็มาเป็นขบวนอีกแล้ว นี่นะคะก็มาพักที่ vala มารอบที่ สอง แล้ว ตามธรรมเนียมเราพาไป room tour กันก่อนเลยไหมโอ้โอเค หน้าวิลล่านะคะ ก็คือใหญ่มาก มีทั้งสระแล้วก็มีแบบว่าที่เอาไว้แบบว่าเหมือนนั่งชิลอาบแดด แล้วก็ถ้าเดินตรงไปก็คือจะถึงหาดเลยนะคะ แล้วก็มีแบบว่าตรงนี้เอาไว้นั่งเล่นอีกด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะสั่งบาร์บีคิวนะคะ ก็สั่งมาได้ นี่ก็คือในห้องของเรานะคะ ห้องนี้ก็คือห้องพูลวิลล่า sea view ค่ะ อยู่ที่คืนละ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงเนาะว่าเป็น high season low season นะคะ ก็ต้องเช็คเวลาตามช่วงนี้เข้ามาเขาก็จะแบบ welcome snack ให้นะคะ เหมือนทุกรอบที่มาค่ะ แล้วก็คือเตียงก็คือใหญ่มากไม่รู้ว่าเรียกว่ากี่ฟุต แต่ว่าก็คือที่นี่นะคะ ความสะอาดก็คือให้ไปเลย ห้า ดาว อันนี้ก็จะมีเอ่ออ่าจากุซี่นะคะที่แบบว่าเป็นปิดม่านหรือว่าจะเปิดม่านแล้วก็ดูวิวแบบรอบห้องได้นะคะ ตกดึกก็แบบมีลำโพงก็ไปไปเปิดเพลงแล้วก็แช่น้ำชิลๆถ้าแบบว่าใครแบบมาเป็นคู่ แล้วก็พวกแบบมินิบาร์นะคะ ก็คือแบบว่าจะเป็น complimentary อยู่ในห้องเลย อันนี้ก็รกแล้วเพราะว่าเรากางของออกมาหมดแล้ว เดี๋ยวไว้จะมารีวิวว่าเอาอะไรมาบ้างอ่ะมาดูโซนห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็จะแบ่งเป็น toilet แล้วก็ตรง shower นะคะ แยกกันแล้วก็จะมีนี่มีหน้าต่างที่สามารถมองแบบ see through ออกไปข้างนอกได้ค่ะ ที่นี่นะเขาจะตกแต่งแบบว่าสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ clean clean minimal นะคะ ก็จะถ่ายรูปทำคอนเทนต์สวยค่ะ ห้องนี้ที่ก็นอนกับแคตตี้แล้วก็สามีแล้วก็ลีโอนะคะ ส่วนพี่เอนกับผู้ช่วยก็จะนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่บนตึก คือเขามีทั้งแบบเป็นวิลล่าแบบนี้ แล้วก็อยู่บนตึกด้วย อยู่บนตึกก็วิวสวยเหมือนกันค่ะทุกคน ไว้เดี๋ยวให้ผู้ช่วย insert มาให้ดูแปะให้ดูด้วยนะเผื่อใครอยากจะนอนห้องบนตึกนะคะ ก็จะตกคืนละประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทราคาเริ่มต้น มา unbox ให้ดูนะคะว่ามาหัวหินฉบับคุณแม่ลูกสองในท้องอีกหนึ่ง เอาอะไรมาบ้าง ก็นี่ก็ต้องมีตุ๊กตาน้องลีโอ น้องลีโอแบบว่ารักตุ๊กตามากๆนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าก็คือมา สาม วันแต่ว่าเอามาประมาณ เก้า ชุดนะคะ เผื่อว่าไหวอะไรอย่างงี้จะได้แบบมีสต็อกรูปในตอนที่แบบว่ายังถ่ายคอนเทนต์ไหวเอาไปลง ไอ จี แล้วก็นี่ก็คือเป็นพวก accessory ที่เอามาก็คือกระเป๋า accessory แล้วก็รองเท้าต่างๆนะคะ ก็แบบโหกิ๊บโบ ก็คือแบบมายกแผงมาก แต่คาตี้อ่ะก็จะไม่ได้เอามาแบบเยอะเกินใช้ เพราะว่าจะมีการเหมือนแบบทำ matching look มาแล้วตั้งแต่ที่บ้านว่าชุดไหนจะใส่กับ accessory อะไร อ๋อ ของหนูเหรอคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีรองเท้าบูทก็เอามาแล้วก็จะเป็นของน้องลีโอ พวกเอาไว้เล่นทราย ที่อุ้มใส่เอวหมวกต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูของน้องลีโอด้วย ก็มีชุดชุดก็คือน่ารักมากแบมบี้รองเท้านมผง เครื่องอาบน้ำนะคะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูป แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวก็คือเอาของส่วนตัวมาเลย เพราะว่าอะไรคะ ชอบใช้ของส่วนตัวนี่รองเท้าคู่ใหม่คุณพ่อเพิ่งซื้อให้เอามาอวดหน่อยเร็ว อวดหน่อย Stan Smith ใส่ได้พอดีหรือเปล่า คุณพ่อเพิ่งซื้อให้ใหม่นี่ของใหม่ยังไม่เคยใส่เลยนะ Stan Smith ขอบคุณป๊าป๊ายังขอบคุณครับก่อน รองเท้าใหม่ไปอวดแล้วอาซื้อให้แล้วก็มีพวกแบบว่า ยาสีฟันแปรงสีฟันครีม แล้วก็เป็นพวกชุดว่ายน้ำนะคะ ในตู้เย็นมีความแบบเอาผลไม้ส่วนตัวมา เพราะว่าช่วงนี้แพ้ท้องตอนเดินทางก็ต้องการอะไรเปรี้ยวๆก็เลยแบบมีพกมาด้วยให้นางแบบจะยมก็คือขอกินแบบอะไรที่มีรสชาตินิดนึง อืมตอนนี้นะคะเราก็ออกมาอยู่ที่ตรงโซนที่เป็น pool bar ค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องลีโอจะมาเล่นน้ำตรงนี้ก็สวยมากๆเลย clean สุดๆ พ่อกับคุณลูกมาแล้วนะคะ คุณแม่ก็ปลด accessory แล้ว เพราะว่าทำคอนเทนต์เสร็จตอนนี้แน่นท้องยังใส่แบบแบบนี้เลย อันนี้คุณพ่อแวะไปทานเปปีน่ามา แล้วก็น่าจะทานแล้วเหลือก็เลยพี่เลี้ยงห่อกลับมาเหลือกี่ชิ้นอ่ะเหลือสองชิ้นพอดีคนละอันกันเร็วบูรู
ครับ
พิซซ่าทรัฟเฟิลชีสแบบจุกๆ
ชีสทรัฟเฟิล
ขอเอาชิ้นเล็กนะ ไม่ไหวเดี๋ยวท้องระเบิด คือที่นี่เขามีเปปีน่าเปิดที่ในโรงแรมเลยปะ
ตรงรีเจนค่ะ
ตรงใกล้ๆเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าเป็นส่วนของรีเจน
อืม ครั้งนี้ที่มานะคะ ต่างจากรอบก่อนคือรอบก่อนเหมือนเรามาตอนโควิดใช่ปะแล้วแบบว่าจะค่อนข้างมีแต่คนไทย
ใช่
แต่วันนี้ต่างชาติเยอะมากโดยเฉพาะเกาหลี ก็คือแบบเดินไปเดินมาได้ยินแต่เสียงคนแบบพูดเกาหลีอ่ะน่าจะเป็นแบบรีสอร์ทที่ฮิตกันในหมู่คนเกาหลี
อันยองอันยอง
เพราะว่าคาตี้ว่าดีไซน์ interior น่าจะถูกจริตเขา เพราะมันมีความมินิมอล คือคนเกาหลีเขาจะชอบแบบ clean clean minimal นะจากเวลาเราไปเกาหลีคาเฟ่เขาจะค่อนข้างมินิมอลอ่ะทุกคน แล้วก็บอกว่าตอนนี้กำลังตั้งใจทำ TikTok นะมา follow กันด้วย TikTok ชื่อ Kathy เอลยี่สิบสองนะคะ แต่ตอนนี้จะไม่ยี่สิบสองแล้วเดี๋ยวเอลก็จะสามสิบเร็วๆนี้
ล่าสุดรับบทคุณพ่อลูกสามเนาะ
อืม
ฝึกไว้ในอนาคตแน่นอน
ฮอตนะในสามีแต่เด็กเรียกร้อง
เออ ดู friendly eco friendly โอ้ย
รังสี friendly kids friendly
เรียวยิ้มหวานใหญ่เลย
เล่นให้สะใจเลย ไม่ต้องขึ้นท้องผู้ท้องว่างไม่ได้นะคะ ถ้าท้องว่างมันจะคลื่นไส้ตอนนี้เราก็คือทานสปาเกตตี้ของเหลือสามีอยู่เพราะสามีชอบสั่งอาหารเยอะมาก แล้วก็มันจะเหลือมาตลอด อืมราศีคนรักเด็กอะลงไปสระทีเดียวเด็กมาเกาะเต็มไปหมดเลยสามสี่คนอะฮอตมาก เล่นเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง happy ไหมมีความสุขยิ้มหน่อย
ลีโอครับป๊าป๊าอยู่ไหน
ป๊าป๊าอยู่ไหนแห่เลยอ่ะป๊าป๊าอยู่ไหนแห่แห่ตอนนี้นะคะมาเปลี่ยนเป็นชุดนี้เพราะว่าชุดนั้นมันรัดพุงนิดนึงค่ะกำลังอยู่ในช่วง discuss กันว่าดินเนอร์นี้เราจะดินเนอร์ที่ไหนคุณพ่อบอกว่าดินเนอร์ที่โรงแรมดีไหมอยากจะให้ลูกแต่แบบใจมันอยากไปกินแบบหมึกผัดไข่เค็มมาทุกคน ก็คือแบบเล็งอยู่สองร้าน มันมีร้านที่เคยแบบไปทานตอนที่ใน YouTube ที่ไปพักที่เดอะบารายอะทุกคนคือร้านแสงไทยพัตตี้เองอะจำชื่อร้านไม่ได้จำได้ว่าร้านนี้มันอร่อยมากถึงขั้นต้องไป search YouTube ตัวเองดูตอนนั้นไปกินที่ร้านไหนกั้งทอดกระเทียมคือปังมาก แต่ไป search ร้านแสงไทยซีฟู้ดนะเพื่อใครจะไป แต่มันห่างจากที่เนี่ยยี่สิบสองนาที แต่ว่าคนที่เนี่ยพนักงานเขาแนะนำให้ไปชมวิวซีฟู้ดซึ่งห่างสิบสองนาทีแล้วมันได้สี่ดาวเท่ากันก็เลยเดี๋ยวไปถามสามีนะคะว่าจะไปชมวิวหรือจะไปแสงไทยดีชมวิวรูปก็น่ากินเหมือนกันแต่ชมวิวอะชื่อมันคุ้นหูมากเลยคิดว่าต้องเคยไปมาแล้วแน่ๆเลยใครเคยทานสองร้านนี้คอมเมนต์กันว่าชอบร้านไหนมากกว่าหรือมีร้านไหนอาหารทะเลในหัวหินเด็ดๆอีกแนะนำหน่อยเร็วรอบหน้าจะไปตาม checklist ใครก็ไม่รู้ไม่ได้กินปลาหมึกไม่ได้กินกุ้งไม่ได้กินหอยไม่ได้กินกั้งแด่ ใครก็ไม่รู้ใครก็ไม่รู้ นี่นะคะก็ยังเป็นร้านที่หนึ่งในใจของเราที่หัวหินคุณพ่อสั่งผลไม้มาให้โอแต่เราชอบกั้งแก้วเพราะว่ากั้งแก้วมันจะแบบกระดองมันจะกัดได้เลยแต่เดี๋ยวมันแข็งคือกั้งแก้วเป็นทีเด็ดทุกคนแต่วันนี้กั้งแก้วหมดก็เลยเป็นกั้งกระดาษเดี๋ยวมาโหวตกันดีกว่าว่าแต่ละคนชอบเมนูไหนคาตี้อ่ะด้วยความที่ตอนนี้ท้องอ่ะก็เลยให้หอยแครงเมนู
แต่เราชอบกั้งนี้มากกว่าหวานอ่ะอันนี้มันแห้ง
basic ละกันเพราะว่าแบบชอบความที่มันไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วมันสดชื่นปรี๊ดขึ้นมาให้อะไรคะอันดับหนึ่ง
ปลาจาระเม็ดทอดแล้วกัน
คุณบรูให้อะไร
ปลาเหมือนกันค่ะปลาหวานมาก
อ่ะทุกคนต้องสั่งแหละปลาโหวตสองคุณตั้มให้อะไร
อ่าปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ปลาหมึกผัดไข่เค็มน้องรินให้เมนูไหนหอยแครงลีโอล่ะให้เมนูไหน
ไข่ดาว
เจียวกุ้ง ลีโอ ให้เมนูไหนคะไข่เจียวกุ้งเพราะว่าได้กินอยู่อย่างเดียว ไปแล้ว Day two ค่ะมาทาน breakfast กันจริงๆแล้วโอโอมาทานก่อนคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ตื่นสายกว่าไม่ว่า line breakfast จะแบบมี option choice เยอะแค่ไหนนะคะเราก็จะทานประมาณนี้ไข่กระทะผัดซีอิ๊ว
โอ้โหคนข้างหลังโอ้โห
โอ้โห โอ้โหระวังหงายหลังนะครับกินจริง
มันอะไรขนาดนั้นมันแซ่บขนาดนั้นโอ้ยยิ้ม
แซ่บมาก 안녕 come back นะคะรอบบ่ายก็คือช่วงเที่ยงนะคะก็ไปนั่งพักคุยงานตัดงานมานะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาบ่ายสอง floating afternoon tea ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่ง service ของที่นี่นะคะนี่น่าทานมากเลยมีแซนด์วิชมีสคอนมีน้ำมีเค้กนะคะก็เอาไปแบบว่าไว้ทำคอนเทนต์ในน้ำใช่ปะหรือก็ทำบนบกก่อนก็ได้แล้วค่อยลงน้ำ ภาพที่ทุกคนเห็นแปะเมื่อกี้คือเป็นการกินแบบคอนเทนต์นะคะ ตอนนี้เป็นการกินแบบจริงๆ เอามากินในร่ม และดูเค้กน้องกลายเป็นเค้กลาวาเรียบร้อยแล้ว โดนแดดประเทศไทยทุกคน น้ำตาลเย็นก็กลายเป็นน้ำตาลร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ อะไรใครที่อดกินอยู่คนเดียว หาข้าวมาให้เจ้าหมูเด้งไก่ทอดกระเทียมบอกเขาว่าขอเป็นน้ำมันแบบอะโวคาโดหรือว่าน้ำมัน olive แทนน้ำมันพืชค่ะ เขาก็มีให้ชิมของหมูเด้งก่อนเลยหนึ่งคำแม่ชิมชิมมันเป็นยังไง บอกเขาว่าแบบว่าขอแบบอย่าใส่ซอสหรือปรุงรสเยอะให้แบบ baby หนึ่งขวบทาน อืมซอสเยอะเนาะต้องเคลียร์เคลียร์เน้นไข่ดาวแล้วกันนะลูก <laughs> ดูก่อนหน้าคน อยากกินมากแล้ว บางคนแบบว่าจะงงว่าทำไมแบบไม่ให้ทานแบบของผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าคุณหมอสุจีรานะคะ หมอเด็กเขาแนะนำว่าให้เลยสามขวบก่อนถึงค่อยทานของนอกบ้านหรือว่าของที่แบบที่ไม่คลีนอะไรเงี้ย เน้นแบบว่าทานในบ้านผักอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำว่าให้เอาผักที่เราล้างเองเพราะมันจะชัวร์กับว่าล้างสะอาดที่สุด เพราะว่าเด็กอะถ้าป่วยมามันไม่คุ้มอ้าวไม่ชอบเหรอ เย้ ไม่ชอบ ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ รู้สึกตัวเองอะโชคดีที่แบบว่าก่อนหน้าที่จะมีลูกอะได้ไปเรียนพวกเรื่อง anti aging นะคะ เป็นคอร์สเกี่ยวกับ wellness นะเราก็เลยรู้ว่าสิ่งที่สำคัญนะคือเรื่องการกินทุกคนยิ่งแบบ baby ที่ หนึ่งถึงสาม ขวบมันเป็นช่วงสร้างแบบร่างกายอะการกินก็เลยสำคัญมาก อันนี้ก็แอบเป็นคุณแม่ที่ชิลนะคะ เรื่องแบบลูกจะเล่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่อนข้างแบบชิลเลย แต่ว่าเรื่องที่ให้ความสำคัญที่สุดคือเรื่องกิน คือเราให้ความสำคัญที่ถูกจุด เรื่องการเล่นอะควรจะปล่อยให้เล่นเพราะมันเป็นเป็นเรื่อง อี เอฟ เรื่องพัฒนาการเรื่องการสร้าง self-esteem ใช่ไหมคะสร้างความมั่นใจแต่ว่าเรื่องการกินอะแบบมันไม่จำเป็นต้องรีบแบบว่าให้เขาไปกินของแบบผู้ใหญ่ของปรุงบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยให้กินอย่างนั้นอะมันสะดวกมัน convenient เด็กจะได้แบบกินได้หลากหลายเดี๋ยวโตขึ้นเขาก็กินได้แน่นอนยิ่งของปรุงปรุงแบบโซเดียมผงชูรสอะใครกินก็อร่อยอายุเท่าไหร่ก็กินเป็นแน่นอนนะคะแต่ว่าในช่วงที่เขายังไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยที่แบบว่ายังแบบเลือกกินไม่ได้มากแบบพ่อแม่ control การกินให้อยู่ควรจะให้กินแบบว่ากินดีอะทุกคนกินดีก็คือกินอะไรที่ process น้อยที่สุดเบคอนไส้กรอกขนมปังอะไรเงี้ยคือคือไม่ให้ลูกทานเลยนะจะให้ทานแค่แบบเหมือนเล่นๆเอา feel เวลาแบบนานๆทีก็จะให้ทานแบบผักนู่นนี่นั่นนะคะใช้การแบบว่าถ้าเวลาผัดก็คือแบบไม่ได้ใช้ปรุงเลยใช้น้ำมันอะโวคาโดใช้ความอร่อยจากหัวหอมจากกระเทียมจากอะไรอย่างนี้เอาค่ะก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ให้ได้ดีที่สุดในช่วงแบบแรกเกิดของเขาเพื่อแบบสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ร่างกายเพื่อเติมโตบใหญ่ไปเป็นคนดีของสังคม คอนเทนต์เสร็จแล้วนะคะกำลังมากินจริงจะบอกว่ากินจริงได้เวอร์โดยเฉพาะเบอร์เกอร์เนื้อวากิวทุกคนนะน้องอร่อยอ่ะ แต่กินได้ไม่เยอะเพราะคุณแม่แบบไม่ค่อยย่อย อือหืออร่อยเนาะ
มาก
เนื้อวากิวแบบปัง มาทำคอนเทนต์วันแม่ เน็ตไอดอลก็คือเหนื่อยมากคอนเทนต์เยอะสุดอันนี้ ดินเนอร์วันนี้นะคะทานที่ห้องอาหารของโรงแรมก็จะมีแบบว่าส่วนมากจะเป็นอาหารแบบ
เป็นเหมือน Spanish นิดนึงแบบ tapas อะไรเงี้ย paella
Spanish นิดนึงแล้วก็มีอาหารไทยแต่ว่าอาหารไทยก็จะแบบว่ากลางๆแบบไม่ถึงขั้นว่าแบบเป็นภาคไหนก็คือภาคกลางริโอทานอะไรวันนี้ริโอรีวิวซิ
ไข่เจียว
ข้าวผัดกับไข่เจียวผัก
แล้วก็คือทำความสะอาดโต๊ะอย่างดีค่ะ
hygienic สุดๆเด็กคนนี้
สะอาดเวอร์กินได้นิดเดียวไม่ย่อยคุณแม่ก็คือจะกินได้แบบแค่อย่างละนิดหน่อยอะพอท้องแบบมันไม่ค่อยอยากกินพวกกุ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบยังไงไม่รู้อะปกติคาตี้แบบกินซีฟู้ดแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบต้องใส่พริกน้ำปลาคือแบบพอท้องมันจะมีแบบความ
อืม
craving แบบแปลกๆอะปกติจะชอบทานอาหารอีสานใช่ไหมคะแบบตอนหลังไปเดินผ่านพวกร้านอาหารอีสานที่แบบเห็นรูปแบบโปสเตอร์ที่เป็นรูปส้มตำรูปยำรูปขนมยำขนมจีนเนี่ยคือรู้สึกแบบผะอืดผะอมมากมันรู้สึกแบบรู้สึกถึงความคาวรู้สึกถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบปกติอะไม่ชอบทานน้ำอัดลมเลยทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าถ้าได้ทานโค้กแดงอะมันสดชื่นมากหรือว่าน้ำแบบแดงน้ำเฮลบูบอยอะไรอย่างงี้นะคะมันจะแบบ refresh มากๆเลย
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
รีวิว
ชอบมาก
แล้วก็ชอบกินเลรสสีเหลือง
เลเคยเข้าแล้วแต่ว่า original ยังไม่เข้า เข้าแต่สแต็ก
คุณนายนะเจอกันพรุ่งนี้ นี่นี่นี่แม่แต่งหน้าแบบดูดูเห็นไหมมันทำเป็นหางดูดูนะ เดี๋ยวทำอย่างนี้ให้ดูนี่มาดูมาดูก่อนระบายสี
แล้วมีการหันไปยิ้มหลังกล้อง
อย่าอย่าอย่าเอาของแม่ไม่ได้ไม่ได้ลูกเดี๋ยวดีโอยังไม่ถึงวัยดีโอดูเรียนรู้ก่อนนี่นี่ อื
มื้อนี้
มเป็นเบื่ออาหารนะทุกคนเมื่อวานตอนเย็นก็แทบไม่ได้กินอะไรเลยอะแบบว่าต้องแบบสั่งข้าวเหนียวมะม่วงมาถึงกินได้นะคะแล้วก็ให้คนรถไปสั่งผัดมาม่ามาก็ได้สามคำแล้วตอนเช้าคือเห็นอาหารแล้วมันรู้สึกแบบ ผะอืดผะอมอะก็เลยตักมาแค่เนี้ยตอนนี้จะกินก็รู้สึกแบบผะอืดผะอมแบบคลื่นไส้มากๆเลยอะทุกคน เหมือนกินเพื่ออยู่อะกลัวลูกไม่มีอะไรเข้าปาก มาจบปิด vlog ที่นี่ค่ะก็คือปั๊มน้ำมัน
ตลาดนัดเนาะ
ของกินเยอะมากมีทั้งข้าวแกงไส้กรอกอีสานนู่นนี่นั่นแล้วก็มีเจียงลูกชิ้นปลาข้าวหมูแดงแล้วก็มี เค เอฟ ซี ตรงนั้นนะคะติ๊กก็เลยฝากคุณรถซื้อข้าวยำไก่แซ่บวิงแซ่บแล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งกินในร้านนี้กันเพราะว่าตอนแรกแฟนจะพาไปซีฟู้ดแต่แบบในความรู้สึกอะพอแบบมันนึกภาพซีฟู้ดที่ผมมันเหมือนจะอ้วกอะทุกคนปกติเป็นคนทานง่ายมากนะแต่พอท้องรอบนี้มันแบบมันยากมากเลยอะมันแบบว่าบางอย่างมันผะอืดผะอมตอนเช้ากินข้าวแบบแบบเท่านี้ไปดูว่าจะกินอะไร วิงแซ่บข้าวยำไก่แซ่บ ชิ้นปลาระเบิด อันนี้ของพี่เลี้ยงของคุณพ่ออะไรอ่ะ ต้มยำแห้ง อิ่มมากค่ะ สรุปคือเบิ้ลซูกี้ไปเพิ่มนะคะ แต่ว่าก็แบ่งกันทานเพราะทานไม่ไหวมื้อนี้เท่าไหร่ทั้งหมด
สี่ร้อยสามสิบค่ะ
สี่ร้อยสามสิบ บาทนะคะ เฉพาะของร้านเจียงลูกชิ้นปลา คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ อย่าลืมไปติดตาม TikTok แคทตี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้กลับมาเล่นแบบมาเล่น TikTok จริงจังขึ้นลงวันละคลิปแล้ว bye bye ไปแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลง YouTube อัลกอริทึมมันเลยแบบว่าเพี้ยนะทุกคนวิวน้อยมากเลยอ่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ยมด้วย ลืมเลยว่ามีนัดกับร้านไอติม นี่สั่งอันนี้ไปค่ะสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตผสมกันใส่โคน เอาลูกไม่ใหญ่มากเพราะว่ากินบนรถเดี๋ยวเละยี่สิบเก้าบาท ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย